เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินท่านผู้ชมเลือกสีเลือกอยู่ครับแปลงนี้บรรยากาศดีร่มรื่นครับรอบๆต้นไม้เยอะ อากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ที่ดินแปลงขนาดกำลังพอเหมาะครับ103 ตารางวากับบ้านหลังเล็ก1หลัง เหมาะสำหรับรีโนเวทอยู่อาศัยครับพักผ่อนหย่อนใจตัวที่ดินนี้ถมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถมแล้วทำเลก็ดีใกล้เซเว่นครับใกล้ตลาด เดินทางสะดวกหาของกินง่ายครับไม่เปลี่ยวไม่กันดาร วางนาเขตเรียบร้อยครับถมเรียบร้อยอาณาเขตเรียบร้อยเอกสารสิทธิ์โฉนดครับถูกต้องครบถ้วน ถมสูงครับไม่เปื้อนไม่แฉะแน่นอนนะครับ103 ตารางวา มีที่เหลือไว้ให้ปลูกต้นไม้อีกในพื้นที่ก็มีต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนได้อยู่ใกล้กับตลาดตะพงครับแปลงนี้ ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูที่ดูบ้านจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ